กวาง ฟ้ารุ่งโพสต์แท็กหาพิ้งกี้ สาวิกากลางไอจีหลังเป็นคนเดียวที่กล้าเข้ามาคอมเมนต์ต้องบอกเลยว่าจากข่าวนักแสดงสาวพิ้งกี้ สาวิกาโดนจับซึ่งก็เกิดดราม่าเบาๆเนื่องจากชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ถามว่าพอมีปัญหากลับไม่เห็นเพื่อนในวงการบันเทิงของพิ้งกี้ สาวิกาให้กำลังใจหรือออกมาแสดงตัวเลยและเมื่อเข้าไปส่องในไอจีของพิ้งกี้ สาวิกามีคนดังในวงการบันเทิงเพียงคนเดียวที่เข้ามาคอมเมนต์ในไอจีของพิ้งกี้ สาวิกาโดยบุคคลดังกล่าวก็คือกวาง ฟ้ารุ่ง ยุติธรรมนางงามและนักแสดงเพียงคนเดียวที่เข้าไปให้กำลังใจพิ้งกี้ สาวิกาโดยเข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่า I will see you soon ซึ่งทางด้านของกวาง ฟ้ารุ่งได้โพสต์รูปคู่กับพิ้งกี้พร้อมกับได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า @พิ้งกี้ สาวิกามีข้อความอยากบอกพิ้งกี้อะไรบ้างสามารถเขียนให้กำลังใจได้ที่นี่ค่ะจะส่งข้อความต่อให้เขาได้อ่านขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ